สวัสดีครับวันนี้จักรยานดำน้ำจะแนะนำ เมื่อป้องกันเต็มที่แล้วยังมีน้ำ รั่วขณะที่ เราอยู่ในในบ้านนะครับ เราสามารถยังสามารถป้องกันอยู่ได้นะครับ เขาเรียกน้ำมัน เราป้องกันด้านลบนะครับโดยคุณจะต้องมี Sealant นี่ ผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับสาม สามเขาเรียกอะไรสามหลอดหลอดสองร้อยนะครับซื้อของถมนะครับ อย่าไปซื้อของแพงๆนะครับสองร้อยกว่าบาทเปลืองเงินนะ อันนี้หาได้ตามบ้านนะครับไอ้แถวบ้านร้านร้านแถวบ้านนะครับ ให้เน้นตรงตรงนี้ให้แข็งแรงนะครับไม่งั้นมันจะอาจจะงอและหักได้เวลาบีบแรงๆส่วนมากเป็นสังกะสีจะไม่ดีนะครับ ให้เอาเป็นแข็งๆหนาๆตรงด้ามบีบนี้นะครับ ต้องแข็งแรงนะครับ ดินน้ำมันนะครับ แล้วเราก็ เริ่มโดยการเอานี่ แล้วก็ไป ทำอย่างนี้นะครับก็คือเอากาว ยิงเข้าไปก่อนนะครับ แต่ทีนี้กาวพวกนี้เขาบอกว่าเวลามีน้ำแล้วอ่ะ มันจะไม่สามารถอุดรูรั่วได้นะครับเพราะว่ามันมันเปียกใช่ไหมครับ แต่ไม่เป็นไรครับเรายิงเสร็จแล้วเราเอาดินน้ำมันทำเป็น ตัวตัวเป็นเหมือนฝา แปะเข้าไปแล้วก็แปะแปะแปะทับตัวกาวซีลนี้ไว้นะครับ สักพักหนึ่งเนี่ยซีลก็จะเริ่มเซ็ตตัวตามกรอบดินน้ำมันที่เราแปะไว้นะครับ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยมันจะสามารถป้องกันลีกได้ จากขณะที่มันกำลังไหลอยู่ และก็ทั้งทั้งที่เป็นด้านลบด้วยนะครับ อันนี้คือ ระดับน้ำที่ต่างกันด้านนอกเนี่ยที่ทดลองทำเนี่ย ก็มีความสูงอยู่ระดับหนึ่งนะครับประมาณสัก ในบรรทัดหนึ่งเนี่ย รับได้นะครับ ก็ จบการคำแนะนำ